สวัสดีครับมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์นะครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องอายุของมนุษย์นะครับ นักวิทยาศาสตร์ได้วิเคราะห์ทำการวิจัยมาแล้วนะครับ อายุของมนุษย์โดยทั่วไปเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยปีนะครับ แต่จะมีสองปัจจัยใหญ่ๆด้วยกันที่ทำให้อายุของมนุษย์เนี่ยไม่ถึง ปัจจัยที่หนึ่งก็คือกรรมพันธุ์ของบิดาและมารดามารวมกัน ถ้าเกิดเจอสายพันธุ์ที่ดีมารวมกันก็กลายเป็นโครโมโซมกลายเป็นยีนที่แข็งแรง ก็จะทำให้อายุยืนอาจจะเกินร้อยปีก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่า เจอการปฏิสนธิสายพันธุ์ที่ไม่แข็งแรงเนี่ยก็อาจจะอายุสั้น ต่อมาก็คือจะเป็นเรื่อง you are what you eat คุณกินยังไงคุณได้อย่างนั้น คุณกินยังไงคุณเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนะครับอาหารการกินนะครับก็จะมีสามกลุ่มหลักๆที่ทำร้ายร่างกายเรา หนึ่งกลุ่มแป้งขัดขาว แป้งข้าวเจ้าที่ถูกขัดสี ขนมปัง ขนมหวานที่มีความหวานเยอะๆ อันนั้นนะครับจะทำร้ายร่างกาย กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มพวกสัตว์ใหญ่ ประเภทเนื้อแดงของวัวหรือของหมู อันนี้ก็จะกินมากๆก็จะไม่ดีนะครับ ทำให้ร่างกายย่อยยาก และบางอย่างเนี่ยมีสารเคมีบางตัวที่ทำปฏิกิริยากัน ก็จะทำให้เราเองเนี่ยกลายเป็นคนที่กินสารเคมีทางอ้อมโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มพวกไขมันที่เราจะเจอกันเกี่ยวกับเรื่องทำอาหารอุตสาหกรรมอาหารสำเร็จรูปอะไรต่างๆจะเจอเยอะๆ อย่างเช่นพวกทอดไขมันทานหรือพวกที่เรากินกาแฟเราก็จะต้องเติมสารปรุงรสเพื่อที่จะทำให้กาแฟเนี่ยเกิดความมันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะแฝงไปอยู่ในอาหารอีกหลายๆประเภท ซึ่งทำให้เราอะกินเข้าไปเพื่อที่จะกระตุ้นยอดขายทำให้ร่างกายของผู้บริโภคเนี่ย ไม่ยาวไปด้วย แล้วประกอบตามมาก็คือโรคภัยไข้เจ็บก็จะตามมา แล้วยิ่งสมัยปัจจุบันนะครับ ต้องบอกตรงๆเลยว่า อาหารเกือบทั้งหมดนะครับทำในรูปแบบของอุตสาหกรรมอาหาร เพราะฉะนั้นความพิถีพิถันความละเมียดละไมการทำเพื่อเน้นถึงคุณประโยชน์เนี่ยมันก็จะลดลง เขาจะเน้นเรื่องกำไรสูงสุด และเน้นเรื่องสารอาหารทดแทนเข้ามาแทนที่ จึงทำให้ปัจจุบันนะครับ สิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมีแต่สิ่งที่อันตรายทั้งนั้นเลย บางสิ่งบางอย่างบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ก็ต้องบริโภคไป เพราะฉะนั้นบริโภคได้ครับไม่ได้ห้ามและไม่ได้ต่อต้าน แต่บริโภคในปริมาณที่ร่างกายต้องการจริงๆเท่านั้น แล้วสิ่งที่สำคัญเลยที่จะทำให้อายุดึงขึ้นมายืนอีกนิดนึงคือ จิตใจแจ่มใสและออกกำลังกายทุกวัน ตรงนี้ครับจะทำให้มันเป็นคานงัดกันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเข้มแข็งและสามารถมีภูมิคุ้มกันต้านโรคภัยได้ และจะทำให้เราอายุยืน ขอให้ทุกคนนะครับมีอายุถึงหนึ่งร้อยปีทุกๆคนนะครับ ถ้าเกิดมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะครับสำหรับคลิปนี้ขอมอบกำไรชีวิตให้กับทุกท่านนะครับ ให้มีความสุขในการใช้ชีวิตและเข้มแข็งตลอดไป จากธีระภัทร์นะครับ เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ